ดีค่ะ
อ๋อหลวมเลย
ไม่ใช่น้อยนี่ใส่ได้พอดีเลยมาเสิร์ชสิใส่เมื่อบ้านมื้ออื่นนี่
เขาลดราคา
เขามีของขวัญให้พี่น้องอาปาวินอึบหน้าพักเขียดเร็วลูก
นี่ลูก เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนนี่ก่อน
มาวินคันดูอึบหน้าพักเขียด ยินละ
เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น
เอาให้มันเปิดมันยังสิบ่ให้แม่มันให้ของขวัญ
หายังให้แม่กินก่อน
เอามาหมดบ้านหรือยังพินให้เอารถสิบล้อมาใส่เอา โอ้ร้านบ่ได้ใส่กางเกงเดี๋ยวต้องถ่ายมุมสูง มึงยายสิแกะแม่ให้ของขวัญวินดูยินล่ะอึบนะว่าชิกูด
เออ ไม่แกะสักที
บอกอีบอกน้อยๆอีน้อยๆเอาเองซะเลยมึงน่านแกะ
เออ
มึงสิแกะก็บ่แกะมากวินบัดนี้คันน้องแกะพันมาแย่งน้อง
กูมองแล้วมองอีก
เออ อันนั้นลูกไม่ใหญ่พินอันนี้ลูกไม่ใหญ่น้อย เฟื่อกันคนละข้างพี่น้องหลานก็ได้มื้ออื่นเด้อยายมึงเมื่อบัดนี้แต่ละคนให้กึบถีบอยู่เด้อบัดนี้ยามแลงมาบ่มียาย แต่ว่าดุกติ๊กดุกติ๊ก วิสเมบ่เอเด ทักษุมิเกต อย่าเปิด
กางเกง
กางเกง เออพอดีแหละ
เสื้อกางเกง
กางเกงแบบใส่คือเสื้อ
แม่กางเกง
เสื้อ
ห่วยใส่แม่เมื่อหมด <laughs> กางเกงทั้งเสื้อซะว่ามื้ออื่นนี่
ใส่ใส่ได้เพราะว่าหนูก็ตัวใหญ่
ยกให้แน่ยกขึ้นให้แน่มันเป็นจังได
อืมแบบ
บังนมไว้แน่เด้อหัวนมสิโพ โอ้ก็พอดีละเขากับสีนี่เนาะ
แม่เป็นยังแม่บอกว่า เจ้าไปหาซื้อกางเกงเจ้าหาซื้อกางเกงให้ของขวัญโตเจ้าของขวัญบ่ได้หยังหยังหนูหนูว่าหนูก็เลยว่าสิหาเสื้อบ้อมเนี่ยให้เราใส่เพราะว่าเรามากันเดี๋ยวเราจะจมว่าหนาวอหยังสิแล้วแบบมันโตใหญ่
เออกูบ่ซื้อเสื้อเนาะ คอมคอมคอม มาคอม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 บ่มีใครสนใจมึงเนาะ
แล้วมันพูดอย่างนี้ได้ไงแอปพีเนี่ย ให้เพื่อนใส่
เออพอดีละ
ไปละ
เดี๋ยวสิใส่ให้มื้ออื่นเลยนี่
อืม
เอาสูทมาบ่ต้องใส่ดอกสูทเจ้าของ
หนูก็ใส่ได้อืม
เดี๋ยวสิใส่ให้พรุ่งนี้ขอบคุณมากค่ะ ลาลา วีอลิสก็ได้ กิ๊กกิ๊กบุญเนี่ย
เราต้องโหลดไอ้ TikTok ขึ้นมาจะเล่น
พุ่นนะ คักหลายเป่าย่ายอยู่พุ่นน่ะ สิได้นอนบ่เนาะมื้อแลงนี่โอ้โอ้โอ้มันสิง เวลามันสิงแต่ละเทื่อต้องระวังเด้พี่น้อง พุ่นน่ะมันสิงเบิ่งขานั่นเด้อบัดนี้สิให้เบิ่งขานั่น อืม
ขาย
สิง <laughs> สิงผู้ละคน
มา
เบิ่งมันสิงพุ่นน่ะสิง
สิงเข้าไปเลย
อยู่ส่ำใดมันก็บ่คักมันก็มื้อนี่แหละสะใจมันก็เข้ามาอยู่ในโตกูโลดพุ่นน่ะโอ้
ลูกก็ได้รุ่นเลยลูก
สะใจก็สิว่าสิงยายน้อยโลดแม่นบ่ลูก สิงแล้วเนี่ยถูกหลานสิงยังวะ อยู่นำแม่ยายน้อยหมดมื้อมื้อนี้เฮ็ดหยังให้ก็เอาหมดพี่น้อง อย่าสิงแรงหลายลูกสิงแต่ละเทื่อนี่สิพอบ้าไป ขานั้นเห็นอ้ายเฮ็ดก็เฮ็ดนำ <laughs> เริ่มสิงแม่พินละโดดโคมแล้วบัดนี้เอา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  เอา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 สิงแล้ว ย้านน้องได้ลื่น น้องก็ย้านอ้ายได้ลื่น มื้ออื่นกูเมือนี่มึงสิเหงา อย่าว่าแต่มันเหงาเถาะ เราก็สิคิดฮอดมันเดะ เพราะเราบ่มีหลานน้อยเล่น เราบ่ได้เล่นเด็กน้อยโดนแล้ว โอ๊ย อย่าสิงยายหลายลูก
โอ๊ย
อย่าสิงยายหลายเถาะ ซีโดดเย
โอ๊ย
ซีโดเย
โอ๊
อ๋อ
ย
ยอยอยอ ว่าข้างเยอะแด
Titta.
ยอ
โอ๊ย
มือ
Titta.
ทิศตาแดอยู่มือน้อยๆน่ะมนมักอ้อมคอเลย <laughs> ทิศตาแดบอกยายเบิ่ง ทั้งอยากเบิ่งพุ่นน่ะ สิงหมดแล้วพี่น้อง สิงจนแอวเคล็ดเลยนี่ ทางนั้นก็สิงเพราะทางนั้น
Monster. Un
สิงผู้ละคนมื้อนี้ มา อันนี้แฮ่งเล่นนมพร้อมเด้อนี่ โอ้ยยอ อินเตอร์ส้มนะ อ๋อ เข้ามา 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 หิวน้ำบัดนี้หิวน้ำ หิวน้ำก็ไปหากินเอง เก่งอยู่พุ่นน่ะ โอ้ คือสิหิวคักเนาะน้ำน่ะ ใจเย็นๆมาเวียนทอได้ลุง เอ้อ คือสิเมื่อยหิวน้ำ ไอ ไอเด้ ทั้งสองคน ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งน้อยๆน่ะ โอ้โอ้ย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  โย เยโย โอ้ยหนีดอกมันสิงคักสิงแหน่หนีก็บ่ได้เดี๋ยวนี้นอนก็บ่ได้นอนว่าสินอนกินยาแล้วบ่ได้นอนดอกมันสิงอยู่นี่ ไล่มันไปนอนมันก็บ่นอนเอาไปไว้เตียงนอนแล้วมันยังแล่นนำก้นมานำอยู่ สะใจมึงสิแทรกเข้าไปหาคุณพวกนั้น นะ เอาปีนไป กูเสียค่านวดคักๆกับยายพิน โค้มกูเข้าไป อย่ามาเว้า บ่ได้ตั้งใจอยากให้เฮากินเนาะพิน <laughs> เฮาเมื่อเฮาสิเมื่อน่ะจังมาเว้าว่าอันนั้นนี่มึงอย่ามาเว้ากูอิ่มแล้ว <laughs> โอ้ยตายแล้วกูนี่ เจ็บหมดละคิงนี่ โอเค มาเบิ่งแหน่เกาะว่ามันตุ๊กแกมึงมาเบิ่งแหน่สู่โพดโพ เอาเอาเอาอืมอืม คักหลาย